กลุ่มชาติพันธุ์มอญเป็นเจ้าของอารยธรรมอันเก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคอุษาคเนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเชื่อว่าชาวมอญเป็นชนชาติแรก ๆ ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ จากเหตุการณ์ต่างๆ ในอดีตทำให้ปัจจุบันมีชาวมอญอาศัยกระจัดกระจายอยู่ในหลายพื้นที่ แต่แม้กระนั้นในดินแดนอันเป็นถิ่นฐานดั้งเดิมแหล่งใหญ่ ยังคงมีชาวมอญลงหลักปักฐานอยู่อย่างเหนียวแน่นมาโดยตลอดเช่นเดียวกัน ด่านพรมแดนแม่สอดจังหวัดตาก คือประตูสำคัญที่จะพาเราเดินทางข้ามแดนจากประเทศไทยไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่า ประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ วัฒนธรรม ภาษา รวมทั้งความเชื่อ ที่ทำให้พม่าเป็นดินแดนที่น่าค้นหา แม้ว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์อันเลวร้ายตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา แม้กระทั่งในปัจจุบัน การเดินทางของเราในครั้งนี้ มีจุดหมายปลายทางห่างจากด่านพรมแดนแม่สอดไปราว 120 กิโลเมตร เพื่อไปยังเมาะลำเลิง หรืออีกชื่อหนึ่งที่ชาวมอญเรียกกันว่ามะละแมง อันเป็นเมืองหลวงของรัฐมอญและมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 4 ของพม่า ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ตลอดเส้นทางที่เราผ่านทั้งในรัฐกะเหรี่ยงและรัฐมอญมักจะประสบปัญหาอุทกภัยเกือบทุกปี แต่คนในพื้นที่ต่างรู้วิธีรับมือกับเหตุการณ์นี้อย่างดี เช่นเดียวกับปีนี้ที่น้ำปริมาณมากกว่าทุกปี แต่ชาวบ้านในพื้นที่ก็สามารถปรับตัวกับสถานการณ์ได้ และยังคงพึ่งพิงอาศัยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนเช่นเคย จากอุทกภัยทำให้ถนนหลายเส้นไม่สามารถใช้งานได้ เหลือเพียงเส้นทางหลักไม่กี่เส้นทางเท่านั้นในการเดินทางไปยังมะละแมง การเดินทางที่เคยใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงทำให้เราต้องใช้เวลาในการเดินทางมากขึ้น แต่ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายในช่วงพลบค่ำ แม้มะละแมงจะเป็นเมืองหลวงของรัฐมอญแต่มีผู้คนหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์อาศัยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันที่นี่ ย้อนกลับไปในอดีต มะละแมงมีชื่อเดิมว่ายามะปุระ หรือรามวดี สร้างโดยกษัตริย์มอญนามว่ารามยราชา กษัตริย์มอญหลายพระองค์ปกครองที่นี่ต่อเนื่องยาวนาน จนกระทั่งราชวงศ์มอญล่มสลายลงจากการยึดครองของพม่า เมื่อเข้าสู่ยุคล่าอาณานิคม เจ้าอาณานิคมอังกฤษได้เข้ามาจัดการปกครองพม่าในฐานะมณฑลหนึ่งของอินเดียในชื่อ British Burma และมะละแมงได้ถูกตั้งให้เป็นเมืองท่าทางการค้าตั้งแต่ปี 2372 ถึง 2405 นับเป็นศูนย์กลางการค้าไม้สักและการค้าข้าวที่สำคัญในยุคนั้น มรดกจากการตกเป็นเมืองท่ายุคอาณานิคมที่ยังหลงเหลือให้เห็น คือสภาพอาคารและบ้านเรือนในรูปแบบตะวันตก อาทิโบสถ์เซนต์แมทธิว โบสถ์เซนต์ออกัสติน สิ่งก่อสร้างเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นในยุคที่อังกฤษปกครองที่นี่ สาเหตุที่ทำให้อังกฤษเลือกมะละแหม่งให้เป็นเมืองท่าที่มีบทบาทสำคัญเมื่อครั้งอดีต นั่นเพราะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสาละวินทางด้านทิศตะวันออก และอยู่ใต้จุดบรรจบของแม่น้ำสามสาย คือแม่น้ำสาละวิน แม่น้ำใจ และแม่น้ำอัตราม ซึ่งไหลออกสู่อ่าวมอตมะ อันเป็นพื้นน้ำส่วนหนึ่งของทะเลอันดามัน มะละแหม่งจึงนับเป็นทำเลที่เหมาะสมสำหรับการติดต่อกับอินเดียและเมืองท่าอื่นๆ ในช่วงยุคอาณานิคม ที่นี่ไม่ได้มีเพียงชาวมอญที่นับถือศาสนาพุทธเท่านั้น แต่ด้วยความหลากหลายของผู้คนที่เข้ามาทำการค้าในยุคนั้น เกือบครึ่งหนึ่งจะเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนอินเดียที่เข้ามาทำการค้าขายและรับราชการกับผู้ปกครองชาวอังกฤษ ทำให้ทุกวันนี้เรายังพบเห็นวัดฮินดูและมัสยิดได้ทั่วทั้งเมืองมะละแหม่ง สำหรับราชวงศ์จักรี ดูเหมือนจะมีเพียงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระมหากษัตริย์ไทยพระองค์เดียวที่เคยเสด็จเยือนมะละแหม่ง ในคราวเสด็จประพาสอินเดียในปีพุทธศักราช 2415 ซึ่งเป็นการเสด็จเยือนต่างประเทศครั้งที่สองของพระองค์ หลังทรงขึ้นครองราชย์ได้เพียง 4 ปี วันที่ 2 มกราคม 2415 เรือพระที่นั่งเดินทางมาถึงเมืองมะละแหม่ง คราวนั้นรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำรัสตอบแก่ชาวเมืองที่พากันมาเฝ้าถวายพระพรว่า เรามีความขอบใจพวกชาวพม่าที่ได้พร้อมใจกันเข้าชื่อกันมารับเราในเมืองมะละแหม่งนี้เป็นอันมาก การค้าขายของพวกชาวพม่าที่ได้ไปค้าขายในเขตแดนเรา เราจะช่วยทำนุบำรุงการค้าขายของชาวพม่าที่เป็นสัปเยก หมายถึงคนต่างด้าวที่อยู่ในบังคับของอังกฤษ ที่ได้ติดต่อค้าขายกับคนสยามที่อยู่ในเขตแดนของเรา ให้มีความเจริญยิ่งขึ้นไปกว่าแต่ก่อนให้ยืนนาน รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสและประทับอยู่ที่เมืองมะละแหม่งเป็นเวลา 2 วัน จึงเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังเมืองย่างกุ้ง จนวันที่ 7 มกราคม 2415 เรือพระที่นั่งจึงได้ออกเดินทางต่อไปยังกัลกัตตาของอินเดีย ตลาดยามเช้าของเมืองมะละแหม่งเต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่มาจับจ่ายใช้สอย ในตลาดมีสินค้าหลากหลายชนิด ตั้งแต่ของสด ของแห้ง ตลอดจนข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือน ภาพผู้คนนั่งกินอาหารในร้านเล็กๆ ยามเช้า เป็นสิ่งชินตาที่ทำให้เรามองเห็นถึงชีวิตประจำวันอันเรียบง่ายของผู้คนที่นี่ พืชผักผลไม้และของสดที่ตลาด ส่วนใหญ่พบเห็นได้เป็นประจำทุกวัน แต่มีพืชผักบางชนิดที่จะพบได้ตามฤดูกาลเท่านั้น ในช่วงฤดูฝนเช่นนี้ เราจะพบเห็นผลมะตาดถูกนำมาขายในตลาดด้วย มะตาดเป็นพืชที่พบได้ทั่วไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนมอญทั่วไปต่างรู้จักพืชชนิดนี้อย่างดี เพราะผลมีรสออกเปรี้ยว นิยมนำไปปรุงเป็นอาหารมอญ นั่นคือแกงมะตาด และเพราะมะตาดจะออกผลเฉพาะในช่วงฤดูฝนเท่านั้น จึงมีโอกาสเพียงครั้งเดียวใน 1 ปีที่คนมอญจะได้กินแกงมะตาด วัตถุดิบอีกอย่างที่คนมอญนิยมนำมาใช้ประกอบอาหารคู่สำรับอยู่เสมอ นั่นคือปลาร้า คนมอญมักนำปลาร้ามาปรุงเป็นน้ำพริกปลาร้า รับประทานพร้อมกับผักสด เป็นวัฒนธรรมการกินที่ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งไม่แตกต่างจากกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ที่นิยมบริโภคปลาร้าเช่นเดียวกัน และอาจกล่าวได้ว่า ปลาร้าคือวัฒนธรรมร่วมอย่างหนึ่งของชาวอาเซียน พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมมอญเป็นแหล่งที่จะช่วยให้เราเรียนรู้ความเป็นมาของชาวมอญที่นี่ได้ดีขึ้น ภายในพิพิธภัณฑ์จัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ของคนยุคโบราณ อาทิเครื่องปั้นดินเผา เครื่องถ้วยชามเซรามิก เครื่องเขิน เครื่องดนตรี เหรียญโบราณ สิ่งเหล่านี้เป็นตัวบ่งบอกถึงตัวตนที่แท้จริงของผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่มาเนิ่นนานหลายศตวรรษแล้ว เครื่องดนตรีชิ้นนี้คนไทยจะเรียกว่าจะเข้ ขณะที่ชาวมอญจะเรียกว่ามิจอง จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากมาย แสดงถึงการเป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุดอีกชิ้นหนึ่ง จะเข้เป็นเครื่องดนตรีหนึ่งใน 22 ชนิด ที่อาณาจักรศรีเกษตร หรืออาณาจักรในยุคโบราณ ได้ส่งเป็นเครื่องราชบรรณาการไปยังราชวงศ์ถังของจีน เครื่องดนตรีอันเก่าแก่ของมอญนี้ยังได้ส่งอิทธิพลมาถึงประเทศไทย และกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องดนตรีไทยในปัจจุบัน เพื่อเรียนรู้อาชีพดั้งเดิมของชาวมอญที่นี่ เราจึงเดินทางไปทางทิศตะวันตกของมะละแมง ข้ามสะพานนายพลอองซานเพื่อไปยังเกาะขมาง ที่นี่เป็นหมู่บ้านผลิตกระดานชนวนที่โด่งดังแห่งหนึ่งในรัฐมอญ กระดานชนวนเป็นสิ่งที่คนในยุคโบราณใช้แทนกระดาษในการจดบันทึก สามารถเขียนด้วยดินสอลงไป แล้วลบเพื่อเขียนใหม่ได้ไม่รู้จบ แม้ปัจจุบันกระดานชนวนจะไม่ได้มีไว้เพื่อจดบันทึกอีกแล้ว แต่คนในชุมชนที่นี่ยังคงผลิตมันขึ้นเพื่อเป็นของที่ระลึกตกแต่งบ้าน นับเป็นธุรกิจในครัวเรือนที่ยังคงทำสืบต่อกันมารุ่นสู่รุ่น กระบวนการในการผลิตกระดานชนวนมีขั้นตอนที่ซับซ้อนพอควร เริ่มจากการขุดหินกระดานชนวนและเคลื่อนย้ายจากถ้ำที่อยู่ลึกลงไปในพื้นดิน นำหินที่ได้มาแปรรูปให้เป็นแผ่น ตัดแต่งให้เข้ารูป มีความเรียบที่สม่ำเสมอกัน จากนั้นลำเลียงหินชนวนลงมาจากภูเขา ขัดถูให้เรียบเนียนยิ่งขึ้น นำสีดำมาทาบนแผ่นหินเรียบ จากนั้นก็ตากให้แห้งเป็นขั้นตอนสุดท้าย ชาวบ้านจะนำกระดานชนวนมาใส่กรอบให้สวยงามยิ่งขึ้น ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ เนื่องจากหินกระดานชนวนแต่ละแผ่นมีความเปราะบางอย่างมาก กระดานชนวนมีหลากหลายลวดลายให้เลือกสรรตามความต้องการ บางลวดลายเน้นถึงความเป็นอัตลักษณ์และตัวตนของคนมอญ บางลวดลายใช้ลายเส้นที่ทันสมัย เหมาะกับการซื้อกลับไปเป็นของตกแต่งบ้าน ไม่เพียงรอให้ลูกค้ามาเลือกซื้อสินค้าที่แหล่งผลิตเหมือนในอดีต แต่การก้าวหน้าให้ทันกับการตลาดยุคปัจจุบัน การโฆษณาผ่าน Facebook ก็ช่วยเพิ่มยอดขายให้กับชาวบ้านได้ไม่น้อยทีเดียว
476
ทุกวันนี้ศาสนาพุทธยังคงเป็นศาสนาหลักของคนที่นี่ และเป็นสิ่งที่สามารถบ่งบอกได้ถึงตัวตนที่แท้จริงของความเป็นมอญ วัดต่างๆในเมืองมะละแหม่งมักจะตั้งอยู่บริเวณเชิงเขามะละแหม่ง รวมถึงพระเจดีย์ที่มีความสำคัญของเมือง พระเจดีย์ในภาษามอญเรียกว่าไจ ซึ่งมีพระเจดีย์สำคัญอยู่3แห่ง ได้แก่ไจตะลาน ไจอูชินะ และไจโต๊ดพญา ไจอูชินะตั้งอยู่บริเวณเนินเขาเมืองมะละแหม่ง และนับเป็นจุดสำคัญที่เหมาะแก่การชมทัศนียภาพสองฟากฝั่งของแม่น้ำสาละวิน ฝั่งหนึ่งคือเกาะขมาง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือเมืองมะละแหม่ง จากที่นี่เรายังสามารถมองเห็นสถานีรถไฟและตัวเมืองมะละแหม่งจากมุมสูงได้อย่างชัดเจนด้วย ในช่วงยามเย็นเช่นนี้ก็มักจะมีผู้คนขึ้นมาเพื่อกราบสักการะเจดีย์และขอพร ถ่ายรูป รวมทั้งชมบรรยากาศของเมือง เช่นเดียวกับใจตลาดที่ตั้งอยู่บริเวณเนินเขาของเมืองมะละแหม่งเช่นเดียวกัน ช่วงยามเย็นคนในเมืองมักจะขึ้นมาเพื่อสวดมนต์ภาวนาบริเวณรอบเจดีย์ ที่นี่เราสามารถชมทัศนียภาพของเมืองได้อย่างรอบทิศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถเห็นเมืองมอตตมะ ซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของชาวมอญที่ตั้งอยู่อีกฟากฝั่งของแม่น้ำด้วย ห่างไปทางใต้ของมะละแหม่งประมาณ 30 กิโลเมตร เราออกเดินทางมุ่งไปสู่วัดวินเซนตอยะ หรือวัดพระนอน วัดสำคัญอีกแห่งของชาวมอญ กลุ่มเด็กวัยรุ่นเหล่านี้ช่วยกันแจกดอกไม้ให้แก่ผู้สัญจรไปมาก่อนจะเข้าสู่ตัววัด กิจกรรมที่เกิดขึ้นในทุกๆวันพระนี้ เป็นการส่งเสริมจิตสำนึกศรัทธาในการช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนาในหมู่คนรุ่นใหม่ วัดวินเซนตอยะ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถสัมผัสได้ถึงศรัทธาอันแรงกล้าของคนมอญในการอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนา คนมอญมีความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า อาจกล่าวได้ว่าในชีวิตประจำวันของคนมอญจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาในฐานะเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในทุกๆวัน ประวัติศาสตร์ที่แตกต่าง วัฒนธรรมอันน่าทึ่ง วิถีชีวิตของผู้คนอันหลากหลาย ตลอด 3 ปีของการเดินทาง วันนี้สารคดีจำนวน 55 ตอน ความยาวเกือบ 24 ชั่วโมง ถูกรวบรวมไว้แล้วเพื่อการรับชมอย่างต่อเนื่อง ในชื่อสารคดีชุด อัศจรรย์ในต่างแดน ทั้งหมดถูกบรรจุในรูปแบบแฟลชไดรฟ์พร้อมกล่องไม้สีวอลนัทสวยงาม ในราคา 999 บาท รวมค่าจัดส่ง สนใจสั่งซื้อผ่านทางช่องทาง Line Official ประวัติศาสตร์นอกตำรา Shopee ประวัติศาสตร์นอกตำรา Facebook Page ประวัติศาสตร์นอกตำรา หรือโทร 095 507 2462 ร่วมสนับสนุนประวัติศาสตร์นอกตำราในการผลิตสารคดีเพื่อการเรียนรู้อดีต เข้าใจปัจจุบัน และสร้างอนาคตแห่งปัญญาไปด้วยกัน ย้อนกลับมาที่ใจกลางเมือง ที่นี่คือมหาวิทยาลัยรามันรัฐะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ของเมืองมะละแมงที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 ในช่วงเริ่มแรกของการเรียนการสอนมีพระสงฆ์อยู่เพียง 7-10 รูป แต่ปัจจุบันมีทั้งพระสงฆ์และฆราวาสมาร่วมกันศึกษาที่นี่เกือบพันรูปคน
This university we built since 2012, so maximum 7 and 8, around maximum 7 and 8 year since we built the university, but right now not completed yet. We are working in progress. In this university, we have three kind of program we run for a years. So the first, for the monk and lay people can join Buddhism in Diploma in Buddhism program. Another program for the summer school for the kid, summer school, and another program for the high school student program. So this is we run for the whole years.
Okay, they are the ones sitting on the floor. Okay, so alarm, you use your phone. Okay, so for example, if you want to wake up at 5 o'clock and then you want to make alarm for 5 o'clock, wearing sunglasses. Okay, so now
แม้จะได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แต่ในช่วงเย็นที่นี่จะเปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษให้กับผู้ที่ต้องการเรียนรู้เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน คุณสมบัติของผู้เรียนคือไม่จำกัดอายุ เพศ และชาติพันธุ์ เพราะมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้มุ่งเน้นที่จะมอบความรู้และสร้างคนให้มีคุณภาพในสังคม
42? 42? Okay. And 10. Right. Left or right?
And I want to say the people do not stop for learning. So as much as we can learn, as much as we live, we have to learn. So learning is not the end. If we learn the whole time, and then our brain also working the whole time.
หงส์ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองมะละแมงเป็นสัญลักษณ์แสดงว่าที่นี่คือถิ่นของคนมอญดังตำนานที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมายังดินแดนมอญและทรงทอดพระเนตรเห็นหงส์สองตัวลงเล่นน้ำอยู่นำมาซึ่งคำทำนายว่าดินแดนแห่งนี้จะรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาสืบไป แม้เรื่องราวในประวัติศาสตร์จะทำให้คนมอญสิ้นแผ่นดินในการปกครองตนเองแต่ศรัทธาที่มีต่อพุทธศาสนาอันเป็นมรดกวัฒนธรรมดั้งเดิมยังคงฝังรากลึกอยู่ในสายเลือดของลูกหลานชาวมอญนั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความเป็นชาติมอญที่ยังคงดำรงอยู่มาจนถึงปัจจุบันภายใต้การผูกโยงสำนึกต่างๆอีกมากมายในความเป็นมอญเข้าไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืนเหนียวแน่นและมั่นคง